กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
อ่ะเจริญพรช่องโจพารวยและก็ เอฟ ซี ของโจพารวยสุขุสุขคนนะ อ่ามื้อนี้ก็ เป็น มื้อสันวันดีอีกแล้วก็ มาตามลาวพัฒนาต่อเนาะงวดของวันจันทร์วันที่สองเนาะ
ค่ะ
เดือนกุมภาแล้วเด้อบานนี่มันก็ เดือนเก่าก็ มันก็สิ้นไปเดือนใหม่มันก็คืบคลานเข้ามาอ้าว แนวทางงวดที่แล้วก็บ่ประสบความสำเร็จเด้อคุณญาติคุณโยมก็ว่า เพราะว่าเจอเลขล็อกเข้าไปมันออกตัวเดิมเนาะ
จ้ะ
สามเก้าอืม ก็ก่อนอื่นก็จะให้ เอสโจเอ่อเว้าเนาะส่วนเมื่อวานนี้ก็คือ อ่าผู้ที่ วิ่งก็ยิ้มหวานเนาะยิ้มตามสเต็ปแต่ว่าก็อันนี้ก็มาติดตามอ่า ลาวส่วนรัฐบาลไทยมันก็ปล่อยไว้เพิ่นสก่อนเนาะมันก็
จ้ะ
อีกหลายมื้อกว่ามันสิออกอีกเทื่อนึงเนาะเอสโจเว้าต่อเลย
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่แนวทางข้ามโขงไปลาวเนาะค่ะคลิปเนี่ยเป็นอ่ารอบเย็นรอบค่ำเนาะค่ะสองทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีเพิ่นก็ออกแล้วเนาะค่ะอ่าแนวทางมีเข้ามีหลุดก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะปู่เนาะ ก็คันให้เข้าทุกงวดหลายก็โอ้ยคือสิ
แม่น
ปาน อันนี้เนาะค่ะแต่ว่าก็สายวิ่งสายรูดของปู่นี่สิบหกงวดเนาะค่ะวิ่งรูดสิบหกงวดเข้าสิบสามงวดเนาะค่ะคุณพ่อแม่
อืม
มันก็ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะค่ะเข้าสิบสามงวด
อืม
สิบบัดนี้ก็สิเป็นงวดที่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดงวดเข้าอยู่สิบสามงวดเอาเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะผู้ที่ให้คันแม่นให้เข้าทุกงวดหลายแบบนี้ค่ะโอ้ยเนาะเพิ่นก็สิว่าเป็นปอบไปอีกละอันนี้ก็เว้าหยอกปู่เนาะค่ะ
อืม อืม
ผู้ให้แนวทางตัวเลขสำหรับอ่าขอเว้าเรื่องรัฐบาลไทยแป๊บนึงนะปู่ให้เก้าเม็ดเอ้ยให้หกเม็ดเดียวนะคะวิ่งเด้อบ่แม่นรูดปู่ว่าเนาะ เก้าเม็ดเดียวนี่คือให้วิ่งบ่แม่นให้รูดนะคะฟังดีๆ อ่าสเต็ปเก่าคืองวดที่ผ่านมาก็ให้เก้าเม็ดเดียวเด้อบ่ให้รูดท่าน
อืม
ก็เข้าตรงๆเนาะค่ะปู่เนาะ
อืม
เข้าวิ่งเนาะค่ะเป็นหลักร้อยคันพูดจังซี่ก็ต้องรู้แล้วว่าเพิ่นให้หลักใดมาเนาะค่ะ
แม่น อืม
ก็ แม่นอีหลีเนาะค่ะปู่
อืม
หกมาอยู่หลักร้อยอีหลีเดี๋ยว ให้เอกสารอยู่เนาะค่ะอ้างอิง เว้าลอยๆเพิ่นก็บ่เห็นนำ เดี๋ยวขอเว้านำแหน่จักหน่อยเดี๋ยวสละ นี่เด้เจอแล้วนะคะ อ่ะให้เบิ่งก่อนเนาะไทยก่อนสิไปลาวเบิ่งไทยไปก่อนนิดนึงงวดที่ผ่านมานี่ค่ะไทยของปู่ให้มาเนาะค่ะก็คืออ่าวิ่งหกนะคะไม่ได้รูดดิปู่ว่าให้วิ่งอย่างเดียวนะคะหกมาหลักร้อยเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นไปตามนั่นกับบ่มีปู่กับบ่รู้คือกันว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะปู่เนาะก็เลย
อืม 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 แม่นแม่นบ่ออกบ่ฮู้ดอก
คือคาดการคาดการไว้ว่าน่าจะมาจังซี่น่ะนะแต่ว่าปู่เคยพูดกับแอดอยู่ว่าเป็นการส่วนตัวอยู่เนาะอันนี้ว่าแม่นเลขออกแล้วจังเว้าเด้คือ
อืม
ความสันนิษฐานของปู่นี่ว่าหกนะคะอีกตัวนึงเลขแปดนี่ปู่เว้าตั้งแต่ก่อนที่ให้เลขเนาะว่าแปดนี่อีกตัวนึงเด้อส่วนจักสิแปดอีหยังสิเนาะก็เลยกลายเป็นว่าล่างผันมาสี่แปดข้างบนพันหกสองเก้าเนาะค่ะมาเก้ากับหกกลับหัวเนาะค่ะโอ้ยงวดที่แล้วก็ตำแหน่งเดียวกันปู่ให้เก้าเนาะค่ะให้เก้าตรงนี้
อืม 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 อ่า อืม
เลขก็ออกเก้าเจ็ดสองเนาะค่ะเก้าเจ็ดสองปรากฏว่าเป็นวิ่งเนาะค่ะผู้ใดวิ่งก็ได้อยู่เนาะค่ะก็มันก็ใส่ทุนหลายอยู่แต่ว่ามันก็พอได้ค่าปลาทูดีดีเลขวิ่งก็ได้เนาะก็บ่เป็นหยังเนาะ
แม่น ได้เพราะว่ามันอืมเลขมันตัวเดียวมันได้อยู่แล้ว
จ้ะ จ้ะผู้ใดฟังปูเนาะค่ะฟังปูผู้วิเคราะห์ตัวเลขนะตัวเลขมาอยู่ตรงนี้ซ้ายตรงก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะฟังบ้าง
อืม
คันเลื่อนความหลายก็จังซี่ล่ะสลบเบือดคือว่า
อืม
เอ้าบัดนี้ก็สิไปแนวทางกันเพื่อนบ้านตามต่อเนาะค่ะปู่ข้ามโขงบัดนี้
อืมอ่ะอ่ะ
แต่ว่างวดที่แล้วปู่เดี๋ยวนะคะปู่งวดที่แล้วปู่ให้หกสามเลขออกกลับหัวเป็นเก้าสามสามเก้าเนาะค่ะปู่เนาะนี่เนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะจะสั้นก็ แม่นแม่น
โอ้ยเสียดายไหมหกกลับหัว
อืม
เลขคี่คู่งวดที่ผ่านมาปู่ก็บอกอยู่ว่าปู่บ่มั่นใจเด้อปู่ก็พูดอยู่ไม่มั่นใจนะคะมีบางท่านก็คอมเมนต์อยู่เอ้าตอนแรกมันมาเลขคี่นะมานี่มันมาเว้าเลขคู่นะโอ้ยเนาะก็คือว่าปู่บ่มั่นใจเนาะค่ะปู่ไม่มั่นใจก็เว้าอยู่เอ้ากันมั่นใจก็สิฟันโชะเซะให้ก็ฟังเสียงเว้าดีๆเนาะค่ะให้กำลังใจปู่นำแน่เด้อคุณพ่อคุณแม่
อืม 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 อืมอืม
โจพารวยกับบอบซ้ำคือกันนะคะ
อืม
เอาบ่เป็นหยังนะคะเริ่มต้นใหม่ได้เนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปต่อ
อ่า อืมอ่า
งวดยี่สิบสี่พุทธศักราชใหม่เอาปู่เว้าสู่
อ่า
เอฟ ซี ฟังได้กับปู่บัดนี้
อ่าอ่าอ่างั้นก็เข้าสู่เดือนกุมภางวดแรกของเดือนกุมภาเนาะหวยลาวพัฒนานี่ก็คืนนี้เด้อเป็นวันพระใหญ่อ่าก็ให้อ่าระมัดระวังนำนะอาตมาย่านเขาจะออกเบิ้ลหรืออีหยังประมาณนี้หรือว่าอาจจะเป็นหามหามเบิ้ลจังซี่นะให้ระมัดระวังเพราะว่าเลขมัน ค่อนข้างจะยากอยู่พอสมควร ว่าเดาใจเพิ่นก็ลำบากนะ ที่จริงอาตมาก็บ่อยากปล่อยแนวทางให้กับผมญาติคุณโยมดอกมื้อนี้แต่ว่าก็ เหลือโตนนะก็คือว่าผู้ลางคนก็โอ้ ไอ้ไอ้เจ้าไอ้ปู่ขุขันธ์ก็หายไปไสคือคือบ่มาลงแนวทาง โอ้ยขะน้อยถามมืดมือ ไปอยู่ทางไหนน้อ
โอ้ยปู
เออนั่นล่ะ
อันนี้
ก็สิลงให้คือเก่าล่ะอ่าคุณยายสวทั้งหลายเด้อโยมอ่า อ่าสำหรับ แนวทางมื้อนี้ก็ ให้คุณญาติคุณโยมพิจารณาเบิ่งเนาะว่าเป็นหวยวันพระ อาตมาก็เลยอยากให้คุณโยมหันไปหาเลขแปดกับเลขเก้าเด้อคุณโยมอ่า เลขแปดกับเลขเก้าเนาะซ้ำกันเอาแปดขึ้นก่อนเด้อเก้าตามหลัง ซ้ำกันนั่นละเอาคุณโยม
ให้น้ำหนักเท่ากัน
จดให้เขาแน่
จดแล้วครับปู
อืม อืม
บัดนี้ก็สิเป็นชุดเน้นสองตัวเนาะครับปูเนาะ
แม่น
ชุดจับบ่แม่นชุดเน้นจับสองตัวนะคะ
อาจสิจับคู่ให้นะก็ว่ามันเป็นวันพระเนาะ ก็สิจับคู่ให้ อ่าชุดแรกไปก็ คือสิแม่น คู่ อ่าสองแปดไป
ตัวแรกสองแปดเนาะค่ะ
อ่าสองแปดแล้วก็ คู่สามแปดเนาะ
สามแปดค่ะ
แล้วก็ ไปที่ คู่สี่แปดนั่นล่ะ
สี่แปดจ้ะ
อ่าแล้วก็ไปคู่ที่เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
อ่าอันนี้ก็ชุดเก้าเนาะ เก้าก็ ให้มาที่ ชุด เก้าแปดนั่นล่ะอ่าอันดับแรก
เก้าแปดจ้า
แม่นแล้วก็ ชุด อ่าชุดเก้าเจ็ดเนาะ
เก้าเจ็ดค่ะ
ชุดเก้าเจ็ดแล้วก็สิมี อ่า เอาจับตามนำไปก็เก้าหกไป
เก้าหกค่ะ
ป้องกันไว้เก้าหกแล้วก็ อ่าอีกตัวหนึ่งก็ อ่าคือสิแม่น อ่า เก้าเก้าสี่ไป ซ้ำนั่นละ
เก้าสี่ค่ะ
อ่าก็ ส่วนตัวเจาะนี่ก็ไปที่แปดเก้าเนาะ
เน้นที่แปดเก้าเก้าแปดจ้ะ
เก้า แม่นแล้วก็ เจ็ดแปดคู่เจ็ดแปดซ้ำนั่นล่ะคุณโยม
แล้วก็เจ็ดแปดนะคะ
แม่นซ้ำนั่นน่ะที่เหลือโยมก็ ไปจับเอาเองไปวิเคราะห์เอาเองเด้อ มาให้เจาะซ้ำนี่ล่ะเพราะว่า มันเป็นวันพระเนาะ
บัดนี้
เพราะว่า
เลขคี่คู่เด้อค่ะปู่
อ่าเลขคี่คู่นี่อ่าให้สองตัวล่างเนาะอ่าเลขสองตัวล่างน่าจะเป็นเลขเลขคี่เด้อสองตัวล่างหลักสิบเนี่ย
หลักสิบล่าง
แมน
จ้ะ หลักสิบล่างเนาะค่ะมัน
อืมเลขที่อ่านั่นล่ะ
หลักสิบล่างเป็นเลขคี่แล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่เอา
อืมนะ
คี่ก็คี่มีอย่างแน่ปู่บัดนี้
เลขคี่ก็มีหนึ่งมีสามมีห้ามีเจ็ดมีเก้า
อ่ะตรงเป๊ะเลยลองเบิ่งนะคะวันพระใหญ่
อืม
เขียนวันเขียนวันพระใหญ่
อ่า อันอันนี้เลขนี่อาตมาบ่เอาคอเป็นประกันเด้อ <laughs> อาตมายานคอขาดนะมีอาจารย์หนึ่งเขาเอาคอเป็นประกันอยู่
จ้ะ <laughs>
<laughs>
เพิ่นว่าจั่งใด
เลขเลขบ่มาจ้อยอ่ะ
อืม
คืออาตมาบอกแล้วว่าถึงท่านจะเป็นอาจารย์คนไหนก็อย่าไปอันนี้นะก็คือบ่กล้ารับประกันให้ไผเด้อสำหรับปู่ขุขันธ์นี่ปู่ขุขันธ์เพราะว่าแนวทางนี่อยู่วงการนี่มาก็หลายปีนะสิฮู้ว่าเลขนะบ่กล้ารับประกันให้ผู้ใดได้นะเดี๋ยวมันสิง่ายเงิบเจ้าของนะ <laughs> บ่อยากดัง
อันอันรัฐบาลไทยมีรัฐบาลไทยอยู่เพิ่นว่าเอาคันหกบ่มานี่มาฆ่า
เห็นทาง เออ
มาฆ่าเพิ่นโลดเพิ่นว่าคันคันหกบ่มานี่มาฆ่าผมโลดว่าซั่นหกบ่มาล่างเพิ่นว่าถ้าหก
เออ อืม เออถ้าเฮา
อืม
คันเฮาให้บนมันลงล่างจังซี่ก็ผิดเด้อโยมมันบ่ถูกไดอ่าบ่แม่นว่าเออให้แบบอาตมาเมื่อวานทั้งบนทั้งล่างนี่ถูกจังซั่นอ่าเจ้าต้องต้องอันนั้นแหละอาจารย์บ่แม่นว่าให้หกมาปุ๊บหกมันขึ้นเทิงนี่แสดงว่าเฮาผิดไดเฮาให้ล่างนะ
จ้ะ
อ่าให้ล่างขึ้นบนให้บนขึ้นล่างคือผิดเลยเด้อมันบ่มีทั้งล่างทั้งบนเนาะโยม
จ้ะ
<laughs> เออตรงนี้ก็ฝากอาจารย์ทุกท่านเด้ออย่าไปมั่นใจหยังหลายก็คือแบบว่าบางทีเฮาให้ไปล่างจังซี่ก็ถ้ามันขึ้นบนนี่แสดงว่าบ่ถูกไดถูกจังใดล่ะบาดนี้ต้องบนล่างนะมันถึงจะแม่นอืมก็สิแม่นคือจัง เอฟ ซี อาตมาจังซี่เนี่ยโอ้ยหลวงพ่อนี่ดิฉันน่ะไม่ได้ซื้อเลยล่างนะมันเลยออกล่างดิฉันซื้อบนน่ะไม่ได้เลยหลวงพ่องวดนี้อ่ะเสียใจเสียใจ
<laughs>
อย่างงี้ไม่เอาเด้ออย่างงี้ไม่เอาเด้อ
<laughs> โอ้ยเนาะปู่ก็ได้
ไม่ต้องแกล้งอาตมามาถึงขนาดนี้ดอกเออว่าต้องอัดคลิปมาให้อาตมาขนาดนี้ดอกอาตมาหู้อยู่ ไม่ถูกก็คือไม่ถูกแค่นั้นแหละ
อืม
ก็คือฟังอาตมาแล้วเข้าใจ อาตมาเขียนบอกทุกครั้งบอกว่าไปบนไปล่างเด้อโยม อันยำเล่ออกมานี่อุ้ย ไม่ถูกเลยหลวงพ่อซื้อแต่ข้างบน ข้างล่างไม่ได้ซื้อเลยลงทุนหมดเป็นหมื่น <laughs> อย่างนี้
<laughs>
ก็ไม่เอานะเออไม่เอาอย่างนี้เออไม่เอานะ
อืม
เออ
อืม
เพราะว่าจะให้หลวงพ่อไปช่วยยังไงล่ะไปจับมือให้ซื้อเหรอมันไม่ได้นะโยม เออก็ใช้สมองใช้สติพิจารณาด้วย หลวงพ่อบอกไว้เอายังไงก็คือนี่มันเป็นการฟังหลวงพ่อแล้วเหมือนได้ตังค์เหมือนเมื่อวานเนี่ย หลวงพ่อบอกว่าให้วิ่งถ้าเราวิ่ง เราก็ได้ราคามามา ปลากระป๋องชูรสปลาทูอะไรก็ว่ากันไป เออถ้าเขาบอกให้จับอันนี้ก็จับตามเขานะฟังดีๆ อย่าง หวย คืนนี้เนี่ยวันพระนี่ เออถ้าจะมาจะฟันธงไปอาตมาก็กลัวมันพลาดอาตมาไม่กล้าฟันธงให้โยมหรอก ฉะนั้นก็ให้โยมไปพิจารณาว่า เลขแปดกับเลขเก้ามันน่าจะติดอยู่ตัวไหนตัวหนึ่งล่ะคืนนี้นะมันไม่น่าจะ ไม่น่าจะหลุดหมดหรอก ความเป็นวันพระใหญ่เนาะ อ่า อย่างนั้นก็ อ่า สุดท้ายนี่ก็ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งทางจอกโจพารวยแล้วก็ให้คุณญาติคุณโยมช่วยกดแชร์กดไลค์กดอ่า กระดิ่งแจ้งเตือนนี่ยังเผื่อว่ามันมีอ่าคลิปใหม่ๆลงมาสิได้ฮู้เนาะ
ค่ะ
เอ่อสำหรับผู้ขันนี่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะ เอออย่าไปตำหนิติเตียนพระเพราะว่าพระนี่มีหน้าที่ให้ อ่าเลขกับคุณญาติคุณโยมซึ่งพระไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะออกตัวไหน ถ้าพระรู้อย่างนั้นนะโจพารวยนี่อย่าว่าแต่ขับเลยไอ้รถขนาดนี้ขับเครื่องบินไปแล้วครับ
<laughs> โอ้
โอ้ยครับน้องเอฟซีขับเครื่องบินโลดนะ
ปู่นี่ <chuckles>
เออ
อันนี้ก็เป็น
ก็ว่า
มุกเสริมให้ผู้ใดญาติโยมหัวเราะนะคะปู่เนาะ
เออ อ๋อก็นายอย่าไปเครียดมัน
จ้ะ อืม
กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะเพราะว่า ถ้ามันไม่ได้มันก็เสียแค่นั้นแหละโยมเอออย่าไปคิดอะไรมากก็คือการเสี่ยงโชคมันก็มีได้มีเสียอยู่แล้ว ขึ้นว่าการพนันเนาะมันก็ เออมันก็ต้องทำใจนะไม่ได้ก็เสียแค่นั้นแหละมีอยู่สองอย่างเนาะ
ค่ะ
อ่ะอย่างนั้นก็ ถ้า อันนี้ก็ฝากไว้ถ้ามาเบิ่งแนวทางของปู่ขันแล้วก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยสุขุสุขคนเด้อคืนนี้อ้าวอ้าวมันหมานเฮงเฮงปังปังอ่ะสาธุสาธุเจริญพร
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะ แนวทางของปู่ขุขันธ์เพื่อนบ้านเนาะค่ะก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อคุณพ่อคุณแม่เนาะปู่ก็เว้าอยู่ประจำเนาะค่ะบางทีบางอย่างก็ใช้สติปัญญาตัวเองด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนาะผู้ใดใครอยากร่วมบุญเนาะค่ะแสวงบุญ ที่ประเทศอินเดีย กับปู่ขุขันธ์เนาะค่ะ ก็ อยาก ช่วยปู่เนาะค่ะค่าเครื่องบิน ค่าวีซ่าค่าเดินทางค่าที่พักทุกอย่างเนาะค่ะตอนนี้ขาดอยู่หมื่นกว่าบาทก็โทรหาปู่โดยตรงได้เลยเนาะค่ะอยากเกาะชายผ้าเหลืองปู่ไป นำแน่จั่งซี้เนาะค่ะ ขอไป บ่ค่อยได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่ไม่มีโอกาสได้ไปด้วยตัวเองก็ อ่าร่วมด้วยไปนำปู่ก็ได้ผู้ละห้าละสิบก็ได้เนาะค่ะไม่ขัดศรัทธาเด้อคุณพ่อคุณแม่ ก็ตามนี้โทรหาปู่โดยตรงเลยเนาะค่ะบัญชีปู่โดยตรงเด้อ ก็ขอกราบขอบคุณปู่หลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมรับฟังกันก็ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกคนทุกท่านขอกราบขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดขอให้แตกสามตัวสองตัวเนาะค่ะข้ามโขงไปลาวมื้อแลงซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งถึงห้าเลขหน้าสามตัวท้ายสามตัวหน้าสองตัวท้ายก็ขอให้ ถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ